ตาเถรค้ำฝัก
ครับวันนี้เรามาฝึก การออกกำลังกายด้วยท่าของมวยไทยเดิม หรือเราจะบอกว่าเป็นท่าที่เราฝึกกันมาทั้งท่าไร่ก็ได้ ท่านี้เรียกว่าตาเถรค้ำฟัก ดูนะครับ ใช้ การถ่ายน้ำหนัก กระแทกแขนท่อนแขนขึ้นแต่ใช้แขนโค้งมานะกระแทกแขน สะบัดเอวขึ้นมา สะบัดเอวขึ้นมารับ หมัดคู่ต่อสู้เป็นท่าหนึ่งในการป้องกันหมัดคู่ต่อสู้ แต่การออกกำลังกายจะเป็นการออกกำลังกายแบบนี้นะครับ หมุนตัว หายใจ ถ่ายน้ำหนักทางขวา แล้วแทก หมุนตัวหายใจ กระแทกเช่นเดียวกันถ้าเป็นหมัดซ้าย นะครับ แขนซ้ายเราใช้หมุนตัวไปทางขวา หายใจ หมุน หายใจ อย่าลืมหายใจ ถ่ายน้ำหนักหักเอว